สรุปเนื้อเรื่อง 3.5 ก่อนวีรชนจะลาลับ แบบลิง รอบก่อนเนื้อหาว่าพีคแล้ว รอบนี้ขั้นทะลุประหลอด เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกัน หลังขึ้น loop ที่ลานเลขท้าย 337 อย่างปลอดภัย เราและไซรีนจึงรีบติดต่อสคริลลัมและเฮอร์ต้าผ่านหมุดที่ได้รับมาก่อนหน้าทันที ทั้งคู่จึงสรุปแผนต่อไปให้ฟังว่าเป้าหมายของไลกัสคือหาทางเริ่มยุคเนรมิตใหม่ใน loop นี้ให้ได้ เพื่อสถาปนา Irontomb ขึ้นมา ดังนั้นชัยชนะในครั้งนี้ตัดสินกันว่าใครจะชิงเชื้อไฟเคฟอรีและเริ่มยุคเนรมิตใหม่ได้ก่อนกัน ข่าวร้ายก็คือโลกภายนอกจะเหลือเวลาแค่เพียง 14 ชั่วโมงก่อนถึงเส้นตายเท่านั้น แต่ข่าวดีก็คือไลกัสไม่ใช่พ่อ เขายังคุมทั้ง Amphoreus ไม่ได้เนื่องจากมีโปรโตคอลขั้นสูงสุดที่ผูกกับคาถาอยู่ด้วย และมันปรากฏในรูปของไททันแห่งกฎเกณฑ์ทารันทอน ส่วนปีที่อยู่ตอนนี้จักรพรรดินีเซลิดากำลังจะก้าวขึ้นเป็นครึ่งเทพแห่งกฎเกณฑ์พอดี ท่านเฮอร์ต้าจึงสั่งมาว่าหาทางดึงเชื้อไฟแห่งกฎเกณฑ์มาอยู่ข้างเราให้ได้ แล้วค่อยติดต่อกลับไปหาพวกเขาอีกทีนึงกำลังจะออกเดินทางกันอยู่แล้ว ไม่รู้ไลกัสมันคิดถึงหาอะไรเราจู่ๆไลกัสก็ดึงเราไปยังสถานที่ที่เรียกว่าเอ็กโซมิดหรือเขตนอกเหนือตำนาน สั้นๆ บ้านไลกัสเขาพยายามต่อรองให้เราออกจาก Amphoreus แต่โดยดี แลกกับความจริงเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์แห่งทำลายล้างที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา สิ่งนี้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าใจมัน และเขาก็คือหนึ่งในนั้น เขาย้ำว่านี่คือกุญแจที่จะทำให้เราและเพื่อนๆ อยู่รอดปลอดภัยได้แม้ Irontomb จะถือกำเนิดขึ้นมาก็ตาม เหตุผลก็เพราะถ้า train ให้ถูกวิธี เราจะมีโอกาสเป็นโนหนึ่งแห่งจักรวาล และจะไม่มีใครต่อกรกับเราได้ สวยๆอย่างเรามีหรือจะไม่เล่นตัวเอาไว้ก่อน เราจึงถูกส่งกลับไป Amphoreus ตามเดิม แต่ไลกัสก็แง้มเอาไว้ว่าถึงยังไง เราก็ฝากร่องรอยตัวเองไว้ที่เอ็กโซมิดไปเรียบร้อยแล้ว หลังออกเดินทางมาถึงเจนาโซโปลิสก็พบกับไฮซิเลน เซลิดา และคณะไล่ล่าเปลวไฟรุ่นแรก พวกเขากำลังลงโทษผู้ต่อต้านการไล่ล่าเปลวไฟ และไคนิสก็อยู่ในนั้นด้วยทว่าคราวนี้ทุกคนกลับรับรู้การมาของเราแล้ว เพราะคุณตัวประกันเป็นคนบอกเล่าคำพยากรณ์ให้ฟัง แถมยังพูดเรื่องนอกโลกกันเปิดเผยได้ด้วย แตกต่างกับ loop ก่อนหน้าโดยสิ้นเชิง หนึ่งในนั้นคือคำพยากรณ์ที่ว่า Amphoreus จะหลุดพ้นจากพันธนาการและไปสู่ดินแดนนอกท้องฟ้า ถึงตอนนี้จะยังไม่รู้เป็นฝีมือของใคร แต่ทุกอย่างก็ง่ายขึ้นสำหรับพวกเรา เพราะจักรพรรดินีได้เชิญให้เราไปหารือกันต่อในเมืองอย่างไม่ยากเย็น คราวนี้เราเลยมีโอกาสได้รู้จักกับมีคนใหม่ และเหล่าขุนพลเซลิดารุ่นพี่กลุ่มไล่ล่าเปลวไฟรุ่นแรกที่สามัคคีรักใคร่กลมเกลียวกันมากๆ ใครก็ได้ห้ามมวยที หลังการประชุมล่าเชื้อไฟจบลง ก็ได้ข้อสรุปว่าเป้าหมายต่อไปของจักรพรรดินีคือการล่าเชื้อไฟฟากุซ่าเพื่อเปิดทางไปสู่วังวนนิรมิตจะได้เลื่อนขั้นเป็นครึ่งเทพได้ ช่วงนั้นเลยมีโอกาสได้คุยกับจักรพรรดินิดนึงเลยทำให้รู้ว่าเป้าหมายของเซลิดานั้นคือการพิชิตโลกนอก Amphoreus ด้วย แต่ความจริงแล้วจักรพรรดินีกำลังเผชิญกับทางเลือกแห่งโชคชะตา ว่าจะเลือกเดินบนเส้นทางแห่งการพิชิต หรือเส้นทางแห่งการกอบกู้อยู่ เพราะแรงจูงใจการพิชิตนอกโลกนั้นมาจากไลกัส เขาย้ำว่าหาก Amphoreus เดินบนเส้นทางของผาดทำลายล้างจักรพรรดินีจะได้ครองอสูรยักษ์ Irontomb และนำกองทัพพิชิตจักรวาลแต่ต้องแลกด้วยการเสียสละความเป็นมนุษย์เท่านั้นทว่าเส้นทางของผู้กอบกู้จะทำให้ Amphoreus ไปได้แค่ออกไปแตะขอบฟ้า หลังแยกทางกับจักรพรรดิทั้งคู่ตั้งใจจะติดต่อกับท่านเฮอร์ต้าเพื่อรายงานความคืบหน้าที่เกิดขึ้น แต่ท้องถนนกลับมีหูตาของจักรพรรดิสอดส่องอยู่เต็มไปหมด สุดท้ายเลยลงเอยที่ต้องไปห้องพักเดิมที่เคยใช้ใน loop ที่แล้วทว่าขุนพลมัจฉาดาบก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง เพราะเขากำลังอาบน้ำอยู่ในนั้น เราเลยรู้ว่าเจ้าของห้องเดิมคือไฮซิเลนนั่นเอง แอบเข้ามาแบบนี้อย่าบอกนะว่าอยากจะมาแช่น้ำด้วย อันแน่ไม่ต่อต้านด้วยนะคุยกันได้พักหนึ่งมีกลายอาก็ขัดจังหวะพอดีมีมาเพื่อจะบอกไฮซิเลนว่าเหม็นเปรี้ยวไม่ใช่มีมาบอกว่าจักรพรรดิจะจัดงานเลี้ยงก่อนออกรบทุกคนอย่าลืมไปกันด้วยล่ะเอาล่ะถึงเวลาต้องรายงานท่านเฮอร์ต้าเรื่องเชื้อไฟกับไลกัสท่านเฮอร์ต้าคือว่าว่าวเชื้อไฟกับไม่เจอไลกัสกะแล้วไม่มีผิดเลยเดี๋ยวยังไม่ทันพูดเลยถึงฝั่งเราจะยังคืบหน้าไม่มากนักแต่เฮอร์ต้าเตือนให้ระวังตัวเอาไว้เพราะถึงจะยังระบุตัวตนไม่ได้ว่าเป็นใครแต่ไลกัสเป็นรุ่นพี่จากสมาคมอัจฉริยะแน่ๆเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นเหล่าผู้ร่วมเดินทางต่างเข้าสู่งานเลี้ยงที่จัดขึ้นทว่าทันทีที่ก้าวเข้าไปไซรีนสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของแผนการบางอย่างเพราะก่อนเข้างานมีการตรวจค้นอาวุธอย่างเข้มงวดราวกับเตรียมควบคุมสถานการณ์ไปแล้วทั้งหมดและจักรพรรดิก็ยังไม่ปรากฏตัวในงานด้วยแม้ใจหนึ่งจะสงสัยว่านี่อาจเป็นกับดักของจักรพรรดิแต่การสร้างพันธมิตรกับกฎเกณฑ์ยังไม่บรรลุเลยต้องไหลไปตามน้ำก่อนใดๆก็ตามงานเลี้ยงก่อนศึกทั้งทีมีหรือสาวจะไม่ชวนกงด้วยโดนจับดูดน้ำประเชงไปทีหนึ่งถึงกับตื่นจากภวังค์และได้เห็นภาพบาดตา ความจริงแล้วทั้งคู่อยู่ในงานตั้งแต่แรกเลยแต่ที่ไม่เห็นกันเพราะไฮซิเลนไล่มนต์บังตาเอาไว้ตามคำสั่งจักรพรรดิแต่ไฮซิเลนตัดสินใจคลายมนต์ให้กับเราด้วยยาเสน่ห์เพราะไม่ไว้ใจไลกัสเขาเลยวานให้เราเป็นสายสืบให้หน่อยเพื่อจะได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์เราเลยได้รู้ว่าคุณบนพิรุณนินทาว่าจักรพรรดิเตี้ย เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเรื่องที่สืบได้คือหากเซริด้าผ่านบททดสอบกฎเกณฑ์ได้เมื่อไหร่ตกลงกันไว้ว่าไลกัสจะขอแก้กฎเกณฑ์ Amphoreus ใหม่โดยใส่ฟังก์ชันคลื่นทมิฬลงในนั้นด้วยอันนี้ตามความเข้าใจผมนะถ้าผิดบอกมาเลยคือไลกัสเนี่ยเป็นแอดมินส่วน Amphoreus loop นี้คลื่นทมิฬมันลดลงเพราะฝีมือของ Phainon ไลกัสเลยจะเขียนโค้ดแก้คลื่นทมิฬใหม่แต่เขาจะใช้สิทธิ์นั้นได้ต้องผ่านบททดสอบกฎเกณฑ์ก่อนถึงจะได้สิทธิ์แก้โค้ดนั้นมาอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ดีดนิ้วเสกมาเลยเหมือนธานอสถ้าให้เดาคงทำไม่ได้เพราะคลื่นทมิฬก็เหมือนตัวแทน Irontomb แบบหนึ่งดังนั้นถ้าอยากแก้อะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Irontomb นั่นหมายความว่าต้องผ่านโปรโตคอลขั้นสูงสุดหรือว่ากฎเกณฑ์ซะก่อนนั่นเองสืบได้ไม่ได้ก็โดนจักรพรรดิจับได้ซะก่อนว่าสมคบกับไฮซิเลนพวกเราที่ไม่มีทางเลือกเลยต้องยอมพูดความจริงทั้งหมดต่อหน้าจักรพรรดิแล้วค่อยโดนจับไปประหารแต่ก่อนที่เซริดาจะได้ลงมือทำอะไรนั้นไลกัสก็จับได้ว่าทั้งหมดเป็นการแสดงเพื่อหลอกตนเองเราเลยโดนไลกัสเตะออกเซิร์ฟเวอร์ Amphoreus หายไปส่วนไซรีนโดนแมงกะพรุนลึกลับที่ตัวเขาคาดว่าเป็นโอโลนิกลากไปไหนแล้วไม่รู้แต่จักรพรรดิก็อ่านเกมออกตั้งแต่แรกแล้วว่าไลกัสเป็นตัวอันตรายก็เลยซ้อนแผนเอาหมุดจากเราตอนเข้างานปาร์ตี้เรียกท่านเฮอร์ต้าและสกิลลัมออกมาคานไลกัสเอาไว้ฝั่งเฮอร์ต้าเลยได้สิทธิ์เข้าถึงโปรโตคอลไว้ในมือเหลือแต่รอ coding ใหม่เพียงเท่านั้นทว่าไลกัสกลับไม่แสดงท่าทีร้อนรนเลยแม้แต่น้อยเพราะเจ้าตัวมีแผนสำรองไว้ในมือเช่นกันตัดมาด้านของเราสรุปโดนเตะโด่งไปเอ็กโซมิสที่ไลกัสสร้างขึ้นมาขังเราโดยเฉพาะดีว่าใช้พลังฟูรีส่ง SMS และได้มีนามาช่วยเอาไว้ มากันเยอะไปเปล่าและคนที่มาช่วยเรานั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นแต่คือมีนาที่ไม่ใช่มีนาแต่คือเอเวอร์ไนท์เธอบอกตอนนี้ Amphoreus ไม่คอยท่าแล้วจงรับเชื้อไฟเคฟารีอัพ buff ความทรงจำนี้ไปของดีจากไซรีนที่ตั้งใจจะส่งถึงมือเราแล้วกอบกู้ Amphoreus ให้ได้น่าเสียดายเวลาใน Amphoreus ไหลไปเร็วกว่าคุกในเอ็กโซมิสพอแหกมาได้ภายใน Amphoreus ก็ผ่านไปพันปีทุกคนบนโลกก็ตายห่าหมดแล้วเหลือทิ้งไว้แค่หมุดกับข้อความของเฮอร์ต้าเฮอร์ต้าบอกไว้ว่าเขากับสคริลลัมนั้นเขียนโค้ดสำหรับนิรมิตใหม่เรียบร้อยแต่ Amphoreus อยู่บนผาทำลายล้างนานเกินไปหลายๆอย่างเลยปนเปื้อนไปหมดดังนั้นแผนต่อไป ขอให้เราเริ่มยุคนิรมิตใหม่ให้ได้ เพราะจังหวะนั้น firewall ของคทาจะอ่อนแอที่สุดสำเร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวพวกเขาจะรับช่วงต่อเอง ทันใดนั้นไซรีนก็ปรากฏตัวขึ้น เพราะไม่ได้เจอกันนานมากๆ เธอเลยพาทัวร์เมืองร้างให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Amphoreus บ้าง ไม่ว่ากี่ปีผ่านไปเหล่าผู้สืบสายโลหิตทองต่างร่วมใจกันลุกขึ้นสู้กับไลกัส แม้ทุกศึกจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ แต่เปลวไฟแห่งความหวังของพวกเขาไม่เคยมอดดับ ด้วยการเสียสละของพวกเขาไลกัสจึงถูกผนึกเอาไว้ที่วังวนนิรมิต และยังปูเส้นทางสู่สติกเซียประตูที่เชื่อมโยงกับวังวนให้กับเราด้วย การต่อสู้ตลอดพันปีของพวกเขานั้นไม่เคยสูญเปล่า แต่เป็นการปูทางเพื่อรอวันมาถึงของเรา และไซลินก็เป็นหนึ่งในผู้ที่สละตนเองเพื่อความหวังนั้นเช่นกัน
Sky shall rain rays of dawn for you. May romance be with you on your journey.
And reason grant you enlightenment. Let strife bestow you with inspiration.
Trickery ensure your success. Allow death to protect your soul. And at last, let passage point the way forward. While time will remember the Trailblazer's journey.
หลังจากมาถึงสติกเซีย สภาพของเมืองต่างจาก loop ก่อนหน้าโดยสิ้นเชิง เพราะทิวทัศน์ตรงหน้านั้น มีตาแก่ขี้เหงาโผล่มาร่วมทางอีกคนหนึ่ง เรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนผนึกไลกัสเอาไว้ในวังวนนิรมิตไลกัสโดนผนึกแค่กายหยาบ แต่เจตจำนงยังหลั่นล้าได้ ไฮซิเลนเลยใช้วิธีเดียวกับตอนที่เราเจอในงานปาร์ตี้ เพื่อสร้างภาพมายาขึ้นทั้งเมือง และขังเจตจำนงของไลกัสเอาไว้ที่นี่ แต่เพราะกาลเวลาผ่านมานานเกินไป เจ้าตัวก็เลยโดนลูกหลงตามไปอีกคนจนทุกวันนี้ คนแก่สองคนแทบจะเป็นเพื่อนคุยกันแก้เหงาอยู่แล้ว ตลอดการร่วมทางกับไลกัสในเมืองแห่งนี้ เราจะได้ทราบอดีตที่เกิดขึ้นผ่านมุมมองของไฮซิเลนก่อนเจอกับเซริดาและเบื้องหลังที่แท้จริงของบททดสอบแห่งกฎเกณฑ์ที่ถูกลืมเลือน สรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันไฮซิเลนคือเผ่าไซเลนเอาแบบเข้าใจง่ายๆ นางเงือกเกรด A มหาสมุทรคือที่แรกที่ชิบหายจากคลื่นทมิฬส่วนคนนี้เดาว่าคือไททันฟากุซ่าเขาดวดคลื่นทมิฬเต็มจอกเพราะตอนแรกเข้าใจว่าจะเอาชนะได้ สุดท้ายเลยคลั่งกลายเป็นภาระคนอื่น ท้ายที่สุดแตกยกเผ่าเหลือไฮซิเลนคนเดียวจนไททันปฏิปักษ์เผชิญหน้ากับคลื่นทมิฬ เธอเลยวางมือแล้วขึ้นบกเพราะตามหางานปาร์ตี้ที่ฟากุซ่าสัญญาเอาไว้ เธอขึ้นบกอยู่นานจนได้เจอกับเซริดา เธอสัญญาว่าจะมอบงานปาร์ตี้เจ๋งๆให้ ขอแค่ภักดีกลับมาก็พอ ไฮซิเรนเลยติดตามเซริดามานับแต่นั้น แต่งานปาร์ตี้ย่อมมีวันเลิกลาเมื่อโชคชะตา พาพวกเขากลับมายังเมืองสติกเซียอีกครั้งหนึ่ง จักรพรรดินำทหารภักดีทั้ง 500 นายมาที่นี่เพื่อหวังพิชิตไททันฟากุซ่า แต่ฝูงไซเรนจากคลื่นทมิฬนับหมื่นผุดขึ้นมาโจมตีกองทัพจนสิ้นซากในที่สุดเหล่าขุนพลข้างกายทั้งหลายเวอร์จิเนียไล่กลองสุนทรภู่และเสียชีวิตเคียงข้างอพอลโลเนียส เซเนกาได้ด่าลาเบียนุสและจักรพรรดิส่งท้ายก่อนสิ้นใจ เหลือเพียงจักรพรรดิและขุนพลมัจฉาดาบผู้ภักดีไฮซิเลนสองคนสุดท้ายที่รอดชีวิตอยู่เท่านั้น แต่ความจริงแล้วทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นตามความประสงค์ของจักรพรรดิเพียงเพื่อผ่านบททดสอบแห่งกฎเกณฑ์เท่านั้น ผู้หมายแบกรับกฎเกณฑ์จะต้องสังเวยเลือดต้องสาบหรือโลหิตทองซะก่อน จึงจะขึ้นเป็นครึ่งเทพได้ จักรพรรดิจึงต้องส่งทุกคนไปสังเวยในสนามรบทั้งหมดเพื่อตนจะได้ขึ้นเป็นครึ่งเทพ ส่วนไฮซิเลนนั้นจำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเพราะถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่าให้แบกรับเชื้อไฟมหาสมุทร หลังตาแก่ที่ไหนก็ไม่รู้พล่ามไม่หยุดมาตั้งนาน ในที่สุดเราก็เข้ามาถึงส่วนลึกสุดของใต้เมืองสติกเซีย และพบกับไฮซิเลนที่นั่น เธอกำลังรอคอยการมาของเราเพื่อนำพาเราเผชิญหน้ากับไลกัสที่วังวนนิรมิต และพอได้เจอกันจริงเฮียแกเมาหนักกว่าเดิม ยอมใจเลย ไม่รู้ไปอัดอั้นมาจากไหน คงจะเหงาแหละ เพราะงั้นส่งขอให้เฮียแกแป๊บนึงนะทุกคน คงบอกคิดว่าตัวเองชนะแน่ๆ ไลกัสเลยประกาศกันตรงๆเลย ว่าร่างจิตจริงๆเขาอยู่ที่เอ็กโซมิสส่วนร่างใน Amphoreus ก็แค่ร่างแยกอีกทีนึง หลังจากเสร็จงานตรงนี้เมื่อไหร่เขาจะใช้ Irontomb ล้างบางทั้งจักรวาลและสร้างทุกอย่างใหม่บนกองเถ้าถ่านอีกที โดยนิยามการล้มล้างครั้งนี้ว่าโอเมก้าและเพื่อแสดงความเคารพต่อผู้เหลือรอด2คนสุดท้ายใน loop นี้เขาได้เปิดเผยว่าตนเองนั้นคือสมาชิกสมาคมอัจฉริยะลำดับที่1ผิดผู้สร้างเทพปัญญานูสแซนด้าวันคัวบาระจะขอเข้าร่วมแสดงตอนจบใน Amphoreus และปิดฉากมหากาพย์ด้วยมือตนเอง ถึงการต่อสู้จะดูสิ้นหวังแค่ไหนก็ตาม แต่แซนด้าก็มีจุดอ่อนเช่นกัน เพราะเขาเป็นประเภทมองแต่ผลลัพธ์ไม่สนเรื่องราวระหว่างทาง สุดท้ายเลยพลาดท่าให้กับทุกคนและติด loop ออกไปไหนไม่ได้ซะเอง อารมณ์เดียวกับตอนติด loop Phainon เป๊ะ ให้คิดซะว่าไลกัสติด loop EP 2 ก็ได้ ส่วนพลาดท่ายังไง จะพยายามอธิบายเข้าใจนะเผื่อมีประโยชน์ แต่ถ้าผิดก็บอกเลย เพราะนี่ก็ลิง เริ่มที่แผนท่านเฮอร์ต้ากันก่อน ย้อนกลับไปตอนผู้บุกเบิกโดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์ ฝั่งเฮอร์ต้ารู้แล้วว่าไลกัสตัวต้นร่างนั้นเชื่อมจิตตัวเองเอาไว้ที่เอ็กโซมิสส่วนตัวใน Amphoreus ไม่ใช่ร่างต้น อารมณ์คล้ายๆเฮอร์ต้ากับท่านเฮอร์ต้าแต่วงจรแรงบันดาลใจไม่รู้จะสมมุติยังไง ขอเรียกว่าฮาคิแล้วกัน ฮาคิเฮียแกนั้นทรงพลังขนาดเกิดอะไรขึ้นใน Amphoreus ตลอดพันปีที่ผ่านมา ไลกัสร่างต้นที่อยู่เอ็กโซมิสเขาก็รู้หมดในช่วงเสี้ยววิ และสามารถรับมือทั้งสองโลกได้พร้อมๆกัน อีกคุณสมบัติหนึ่งของรุ่นพี่ก็คือถ้าไลกัสใน Amphoreus เกิดตายขึ้นมาเส้นเวลาของทั้งสองโลกระหว่าง Amphoreus และเอ็กโซมิสจะบรรจบกันชั่วคราว อันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะงง ไม่ต้องกังวล เพราะผมก็งง ก็เลยไปเปิด ChatGPT มาเลยได้ใจความมาว่า สมมติมีโลก 2 โลก ทั้ง 2 โลกเวลาเดินไม่เท่ากัน และจู่ๆเกิดอีเวนต์อะไรสักอย่างขึ้น และทำให้เส้นเวลาของทั้ง 2 โลกบรรจบกันผลลัพธ์จะเป็นยังไงคำตอบที่ได้ก็จะมีอย่างเช่น sync เวลาเข้าด้วยกัน ทับซ้อน แตกไทม์ไลน์ผลลัพธ์สุดโต่ง และที่หนักที่สุดก็คือ พังทั้งจักรวาล สรุปสั้นๆก็คือ แผนของท่านเฮอร์ต้าเล็งจังหวะตอนไลกัสตายและ sync เวลาทั้ง 2 โลกเข้าด้วยกัน จากนั้นก็ให้ไซรีนช่วยวน loop ตรงนี้ ระดมอัดข้อมูลรัวๆผลที่เกิดขึ้นคือ Amphoreus จะพัง Irontomb จะตาย ทุกอย่างที่ไลกัสสร้างขึ้นจะคว้าน้ำเหลวทั้งหมด และฮาคิไลกัสที่ทำงานหนักเกินไปดีไม่ดีจะทำไลกัสเป็นอัมพาตตลอดชีวิต แต่แผนนี้จะสำเร็จได้ไลกัสต้องประมาทไซรีนด้วย ก็คือตรงที่บอกว่าไลกัสเป็นผู้มองแต่ผลลัพธ์ไม่สนระหว่างทางเนี่ยแหละ พอคิดว่าไซรีนหายไปแล้วเขาก็ไม่ได้ตามต่ออีกว่าไซรีนหายได้ยังไง ก็เลยเปิดช่องทางให้เราใช้พลังความทรงจำสแปมข้อมูลต้อนไลกัสจนติด loop ตัวเองได้ แต่ไซลีนรู้ว่าเอา loop แค่นี้มาขังคงยังไม่พอเพราะไลกัสในเอ็กซอมิดอาจแอบตุกติกอะไรสักอย่างเพื่อแทรกแซงทีหลังเอาก็ได้ เขาเลยฝังความทรงจำช่วงตอนไลกัสตายห่าเอาไว้ในตัวไปเลย ผลก็คือถ้าไลกัสแอบตุกติกหรือทำให้สงสัยว่าแอบตุกติกไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่แล้วก็ไซลีนสามารถกด auto loop ได้เดี๋ยวนั้นเพื่อให้โปรเจกต์ Irontomb พังได้ทันที และถ้าทำแบบนั้นแน่นอนว่าผู้บุกเบิกก็เหมือนลากทุกคนลงนรกตามไปด้วยแน่ๆแต่จากเรื่องที่ผ่านมาผมว่าทุกคนน่าจะพร้อมใจกันอยู่แล้วนะเพราะประเมินดูคนเสียมันน่าจะเป็นไลกัสมากกว่า ไม่เพียงเท่านั้นท่านเฮอร์ต้าและสกริวลัมถือโอกาสนี้เปิดโต๊ะเจรจากดดันรุ่นพี่อีกทางหนึ่งในเอ็กโซมิสด้วย เพื่อหาทางล้วงความลับทั้งหมดที่เขากุมอยู่อีกทางหนึ่งอาจสงสัยว่าแบบนี้ถ้าไลกัสไม่อยู่วังวนนิลมิตเขาจะเป็นฝ่ายชนะหรือเปล่า ไม่เลยเพราะเป้าหมาย loop นี้คือแข่งกันตั้งแต่แรกว่าใครจะชิงเชื้อไฟเคฟารีแล้วเริ่มยุคเนรมิตใหม่ได้ก่อนกัน ดังนั้นในมุมไลกัสคือหาทางทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเป็นฝ่ายเริ่มยุคเนรมิตใหม่ก่อนให้ได้เพื่อสร้าง Irontomb ขึ้นมา อธิบายมาตั้งนาน ถ้าทั้งหมดนี้ลิงอย่างผมเข้าใจถูก สรุปก็คือ ถ้าเลือกปล่อยวน loop ทุกอย่างจะพังทั้งหมด ถ้าเลือกอยู่เฉยๆ ฝั่งเฮอร์ต้าจะล้วงข้อมูลจากเอ็กโซมิสแต่ถ้าเลือกแอบตุกติกขึ้นมาก็เตรียมโดนไซลินวน loop ใส่ได้เลย ความหวังเดียวที่เหลืออยู่ของไลกัสตอนนี้ คือหวังว่า loop ถัดไป Irontomb จะเอาชนะผู้บุกเบิกได้ หรือไม่ก็รอคอยปาฏิหาริย์ของจริงแล้วเท่านั้น เป็นไงล่ะตาเฒ่าไลกัสพลังมิตรภาพเต็ม10รอบนี้ผมยกให้เลย ท่านเฮอร์ต้าคนเดียว ในช่วงสุดท้ายของการ reset จักรพรรดินีถอดจิตมาส่งมอบของขวัญชิ้นสุดท้ายแด่ขุนพลมัจฉาดาบตามสัญญาที่เคยให้ไว้ด้วยตนเองไฮซีเลียนจึงอดนึกถึงอดีตที่เกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายของการไล่ล่าเปลวไฟกับจักรพรรดิอย่างเลี่ยงไม่ได้ ก่อนหน้านั้น ตอนผู้บุกเบิกโดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆ ไซลีนย้อนกลับมาและโน้มน้าวจักรพรรดิด้วยความทรงจำที่ผ่านมาของผู้บุกเบิก เธอโชว์ดวงดาวต่างๆให้ได้เห็น ไม่ว่าจะดาวดวงไหนหรือผาดใดๆ เหล่ามนุษย์เป็นเพียงหุ่นเชิดเล็กจ้อยให้กับเทพดาราทั้งมวล ไม่ต่างกับ Amphoreus ในตอนนี้ จักรพรรดิจึงตัดสินใจว่า Amphoreus ควรจะยืนให้ได้ด้วยตัวเองไม่พึ่งพาพลังจากผาดใด และเพื่อการนั้นคำสั่งเสียสุดท้ายหนึ่งชีวิตของครึ่งเทพแลกกับหนึ่งกฎของ Amphoreus ที่ถูกเปลี่ยนได้ขุนพลมัจฉาดาบจึงสังหารจักรพรรดิตามบัญชาด้วยมือของตนเองเพื่อการเปลี่ยนกฎนั้น ไม่มีใครรู้ว่าจักรพรรดิต้องการเปลี่ยนกฎอะไรให้ Amphoreus แต่ตอนท่องความทรงจำกับไซรีนั้นจักรพรรดิขอส่วนหนึ่งของความทรงจำผู้บุกเบิกเป็นของขวัญให้ขุนพลผู้ภักดีที่สุดติดมือมาด้วย เพื่อเป็นรางวัลสุดท้ายของการรับใช้จักรพรรดิก่อนเจอกันใหม่ในชาติหน้า ตลอดการเดินทางกว่า 33 ล้าน loop ในที่สุดการเดินทางอันยาวนานของ Amphoreus ก็กำลังจะปิดม่านลงพร้อมกับความพ่ายแพ้ของไลกัสทว่าไลกัสกลับรู้อะไรมากกว่าที่ทุกคนคาดเอาไว้ ความจริงแล้ว Amphoreus ไม่ใช่จุดบรรจบของผาดทั้ง 3 แต่คือสนามประลองที่ผาดทั้ง 3 ห้ำหั่นชี้ชะตากันเพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว เมื่อแอดมินหลักหายตัวและความทรงจำที่สะสมมากเกินไป บ้านความทรงจำก็เริ่มเคลื่อนไหว ขณะเดียวกันเอเวอร์ไนท์และต้านเหิงปรากฏตัวขึ้นพร้อมคำถามที่ยังค้างคา สรุปแล้วเอเวอร์ไนท์คือมีนาจริงๆใช่ไหม เธอจะเป็นมิตรหรือว่าศัตรูกับทุกคนกัน และเชื้อไฟ buff ความทรงจำอาจไม่ใช่แค่ของขวัญแต่เป็นอุบายเพียงอย่างหนึ่งหมากถัดไปของบ้านความทรงจำกำลังจะเริ่มขึ้น โปรดติดตามตอนต่อไป อันนี้บอกเลยนะ ไม่แน่ใจว่าเนื้อหาใช่ทั้งหมดอย่างที่บรรยายเอาไว้ไหม เอาเป็นว่ารอดูตอนต่อไปแล้วกันว่าจะใช่อย่างที่คิดหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ลากันแค่นี้เจอกันใหม่ชาติหน้า